ตอนนี้เรากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ไตรมาสที่สามแล้วนะครับไตรมาสที่สามนี้มีประเด็นอะไรบ้างที่เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนต้องจับตามองเป็นพิเศษพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับในช่วงของ Invest Now ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณหน้าคุณตากันดีนะครับหัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ดร.ออสตินสวัสดีครับออสติน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ปีนี้เหมือนจะเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้านะคะแป๊บๆจะเข้าไตรมาสสามแล้วมีอะไรที่เราต้องตามกันบ้างคะ
ครับ ครับก็เรามองภาพว่าในไตรมาสสามนะครับผมคงมีหกเหตุการณ์หรือว่าหก situation นะครับผมที่เราคงต้องติดตามกันนะครับผมก็ภาพหลักเนี่ยก็คือเรื่องของภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนอะนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณว่ามีการฟื้นตัวกันอย่างค่อนข้าง พร้อมเพรียงกันมากขึ้นหรือว่าเรียกว่า synchronized recovery นะครับผมนะซึ่งภาพที่น่าสนใจเนี่ยคือเขาไล่การฟื้นตัวจากอเมริกามายุโรปและตอนนี้เราเริ่มเห็นชัดที่เอเชียนะครับผมฉะนั้นเราคงต้องติดตามดูว่ามันยังจะฟื้นกันต่ออย่างชัดเจนต่อไปหรือเปล่านะครับผมอันนี้ประเด็นแรกนะฮะประเด็นที่สองก็คือเรื่องของธนาคารกลางนะครับผมเราเริ่มเห็นธนาคารกลางสำคัญนะฮะ เอส เอ็น บี นะฮะของสวิตนะฮะ Riksbank นะสวีเดนนะฮะแล้วก็ Bank of Canada แล้วก็ล่าสุดก็คือ อี ซี บี นะครับผมที่เริ่มลดดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งต่อไปก็คือพี่ใหญ่ของเราเฟดนะฮะคงต้องจับตาดูว่าจะเริ่มลงเมื่อไหร่อย่างไรนะครับผมนะอันที่สามก็คือภาพเศรษฐกิจอเมริกานะครับผมซึ่งในภาพใหญ่นะฮะตัวเลขหลายตัวเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่เริ่มชะลอลงมากขึ้นนะฮะจะยกเว้นอยู่ก็เรื่องของนอนฟาร์มเนอะการจ้างงานตัวเลข ที่ที่ค่อนข้างร้อนแรงแต่ว่าการว่างงานก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะแปลว่าเรื่องของตลาดแรงงานลดความร้อนแรงลงนะครับเช่นเดียวกับพวกภาคการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นคงต้องจับตาว่าจะชะลอตัวต่อหรือเปล่านะครับผมประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของจีนนะครับผมจีนเศรษฐกิจเนี่ยเราเห็นสัญญาณของการที่ฟื้นตัวแหละแต่ว่าฟื้นตัวอย่างค่อนข้าง เปราะบางหรือว่าอ่อนแอหน่อยนะครับผมแล้วก็หลังๆเราก็เห็นมาตรการของภาครัฐที่เหมือนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์นะครับผมเข้ามาเร่งในเรื่องของมาตรการการคลังมากขึ้นนะฮะตัวหนึ่งล้านล้านหยวนเรื่องของการลดเงินดาวดอกเบี้ยอสังหารวมถึงกองทุนต่างๆนะฮะกองทุนอสังหาเนี่ยที่ที่จะไปสร้างบ้านซื้อบ้านที่สำเร็จแล้วมาสร้างเป็นบ้านเอื้ออาทรนะครับผมซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องดูว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยจะสามารถทำให้จีนเนี่ยสามารถไปต่อได้ขนาดไหนนะครับประเด็นที่ห้าก็คือเรื่องของ geopolitics นะครับอย่างที่มามาเรียนทั้งสองท่านเมื่อต้นปีเลยว่าเหตุการณ์ที่เราสำคัญต้องจับตาที่สุดในเรื่องของการเมืองโลกก็คือการเลือกตั้งอเมริกาตอนปลายปีใช่ไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนะฮะทั้งในเรื่องของด้านสงครามรวมไปถึงเรื่องสงครามจริงๆรวมถึงสงครามการค้าที่เริ่มเห็นกันมากขึ้นเนี่ยก็คงต้องจับตาต่อซึ่งมันจะทวีความรุนแรงขึ้นไปจนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือเปล่านะฮะประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการเมืองไทยคือภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ย ในมุมมองของเราเรามองภาพว่าเฮ้ยมันสัญญาณมันค่อนข้างฟื้นคล้ายกับโลกนะ
อืม
นะครับผมอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าตัวอาเซียนเนอะเอเชียเนี่ยเริ่มฟื้นแล้วฉะนั้นแต่ว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเมืองฉะนั้นก็คงต้องจับตาคดีความต่างๆนะโดยเฉพาะคดีของท่านนายกเศรษฐานะครับผมซึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่จะกระทบต่อในเรื่องของการบริหารราชการเรื่องการจัดทำงบประมาณรวมถึงความเชื่อมั่นเศรษฐกิจครับผมครับอันนี้คือหกเหตุการณ์ที่ต้องจับตาครับผม
ค่ะ
ครับออสตินครับเมื่อสักครู่ติดเรื่องของการเมืองอยู่นะครับต้องยอมรับว่าเดือนมิถุนายนอุณหภูมิการเมืองค่อนข้างจะร้อนแรงสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์เรื่องเศรษฐกิจการลงทุนอย่างไรบ้างไหมครับ
ค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะอย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมก็ เรามีการคาดการณ์ในเรื่องสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการเมืองเป็นอย่างนี้นะครับผมนะก็ ถ้าไปในสไลด์ที่สิบสองก่อนเลยนะครับผมนะฮะก็เราจะเห็นภาพว่าอย่างที่ได้เรียนไปคดีที่สำคัญที่สุดนะฮะที่ต้องติดตามก็คือเรื่องคดีท่านนายกเศรษฐาว่าจะสามารถบริหารราชการต่อไปได้หรือเปล่าหลังการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกใช่ไหมครับผม ซึ่งเราเราให้สามสถานการณ์นะฮะถ้าสถานการณ์ที่เป็นคุณนะฮะก็คือถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาเป็นคุณกับนายกเศรษฐาเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกำหนดการเดิมนะครับผมก็เรื่องของงบประมาณซึ่งตอนนี้ผ่านครม.แล้วแล้วก็กำลังจะเข้าสู่สภาสามวาระนะทั้งสสแล้วก็สวเนี่ยน่าจะไปเสร็จประมาณปลายเดือนกันยายนซึ่งการตัดสินของศาลก็จะไปอยู่ในช่วงนั้นพอดีนะฮะหรือก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเป็นในช่วงเดียวกันแล้วก็ผ่านไปตามกำหนดการเดิมเนี่ยตัวเรื่องของ งบประมาณก็จะสามารถผ่านที่สภาแล้วเข้ามาสู่ครม.แล้วก็ส่งไปให้ ขึ้นทูลเกล้าถวายให้ทรงลงพระบรมพิไทยได้นะครับเดือนตุลาก็สามารถใช้ได้นะครับผมฉะนั้นภาพนี้เนี่ยเราให้ความน่าจะเป็นหลักเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะก็ถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็จะเป็นอย่างที่เราคาดก็คือปีนี้โต สองจุดห้า ปีหน้าโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะแต่ถ้าเริ่มมีปัญหานะครับผมซึ่งเราให้ความน่าจะเป็นไม่ได้มากนักนะครับผมโดยที่แบ่งเป็นสองกรณีถ้ามีปัญหาก็คือว่าศาลตัดสินมาไม่เป็นคุณกับนายกเศรษฐานะฮะนำมาสู่เรื่องกระบวนการสรรหานายกใหม่นะครับผมแต่ว่ายังได้นายกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมเราก็มองว่ากระบวนการงบประมาณรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับผมก็เราเราใช้ช็อคผ่านเรื่องของงบประมาณเนี่ยถ้าล่าช้าไปหนึ่งไตรมาสนะครับอย่างเช่นไม่สามารถที่จะได้นายกได้โดยเร็วอาจจะต้องมีการต่อรองในเรื่องของพรรคร่วมใหม่นะฮะในเรื่องของการจัดสรรใหม่อะไรต่างๆเนี่ยการผ่านสภาเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากขึ้นนะครับผมหรือแม้กระทั่งการเข้าสู่ครม.แล้วก็ยื่นทูลเกล้าถวายก็ตามเนี่ยฉะนั้นถ้าเป็นภาพเช่นนี้เนี่ย จี ดี พี อาจจะชะลอลงนะครับผมปีนี้อาจจะโตประมาณ สองจุดสาม ปีหน้าโต สองจุดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อออกมาไม่เป็นคุณกับนายกนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงกระบวนการสรรหานายกใหม่เนี่ยไม่สามารถหาสรรหานายกได้ภายในไตรมาสสามอันนี้จะกระทบต่อในเรื่องของความเชื่อมั่นรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการจัดทำงบประมาณค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับผมก็คงต้องดูว่า ศาลเนี่ยจะอนุญาตให้ถึงแม้จะให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยรวมถึงครม.แล้วเนี่ยยังจะให้รักษาการอยู่ได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรทั้งหมดเนี่ยซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นของศาลแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเผื่อไม่สามารถทำได้กรณีเลวร้ายซึ่งเราให้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ตัวเรื่องของกระบวนการจัดทำงบประมาณเนี่ยล่าช้าไปสองไตรมาสนะครับผมแล้วก็ทำให้ จี ดี พี ปีนี้โตเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับ
ค่ะเราดูภาพของบ้านเราไปแล้วนะคะถอยมาดูภาพใหญ่กันบ้างเมื่อสักครู่ดรออสตินบอกว่าต่างประเทศดูเหมือนมีห้าประเด็นทีเดียวนะคะมาไล่เรียนแต่ละประเด็นให้ฟังหน่อยได้
อืม
ครับ
ไหมคะ
ครับเอาเร็วๆนะครับผมก็อย่างที่ได้เรียน คุณเฟิร์นพิวิทย์ไปเมื่อกี้นี้นะครับผมว่าเรื่องของภาพเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราเริ่มเห็นการที่ฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกอย่างชัดเจนขึ้นใช่ไหมจากอเมริกาส่งต่อมาที่ยุโรปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดในเอเชียเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนโดยเฉพาะภาคการผลิตนะครับผมนะก็จะเห็นว่า ภาคการผลิตนะครับผมซ้ายบนเนี่ยที่เป็นกราฟเส้นสีตัวม่วงๆเนี่ยนะครับผมจาก สี่สิบเจ็ดจุดแปด ในเรื่องของ พี เอ็ม ไอ เนี่ยขึ้นเป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเอ็ด โทษครับงานนี้เป็นตัว พี เอ็ม ไอ ของอาเซียนใหญ่ๆ สี่ห้า ตัวนะครับผมจีนญี่ปุ่นต่างๆเกาหลีไต้หวันเวียดนามเนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็นรูปแบบเดียวกับสมัยปี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะหนึ่งหกเนี่ยค่อนข้างแย่เป็นเรื่องของตัว China Hard Landing แต่หลังจากนั้น หนึ่งเจ็ด เนี่ยอยู่ๆก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า global synchronized growth นะครับผมภาคการผลิตเนี่ยฟื้นตัวขึ้นซึ่ง คนที่เป็นโรงงานผลิตโลกมันคือเอเชียนะครับผมฉะนั้นภาพเอเชียที่ตอนนั้นขึ้นไปเนี่ยหลังจากนั้นในหนึ่งเจ็ดต่อหนึ่งแปดเศรษฐกิจโลกดีขึ้นเรามองภาพนี้ว่าจะเป็นใกล้เคียงกันเพราะเราเห็นทั้ง พี เอ็ม ไอ เราเห็นทั้ง เอ็ม พี ไอ นะฮะดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมกราฟขวาบนนะฮะแล้วก็การส่งออกนะฮะทั้งสามตัวเนี่ยไปในล้อทำนองเดียวกันเลยซึ่งถ้ามันเป็นตามรูปแบบที่เรามองภาพอยู่เช่นนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับผมว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยจะไปต่อจนถึงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับผมซึ่งโมเมนตัมเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตต่อไปได้เรื่องของ domestic demand อะไรต่างๆก็จะฟื้นตัวขึ้นนะฮะอันนี้คงต้องจับตาใกล้ชิดในในประเด็นแรกนะครับผมนะฮะ ประเด็นที่สองต่อเลยนะครับผมขอ
ค่ะ
อืมเชื่อแล้วครับ
อนุญาตครับผมครับก็เรื่องของตัวนโยบายการเงินใช่ไหมฮะซึ่งนโยบายการเงินของโลกโดยเฉพาะธนาคารกลางขนาดใหญ่เนี่ยก็คงต้องจับตาในเรื่องของเศรษฐกิจในกรณีของอเมริกานะครับผมก็อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นว่านอกจากนอนฟาร์มที่ออกมาค่อนข้างดูดีเกินคาดแล้วเนี่ยอัตราว่างงานก็ชะลอลงแต่ตัวที่เราค่อนข้างโฟกัสที่สุดคือดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมของ ไอ เอส เอ็ม นะฮะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ชี้วัดในเรื่องของการ turning point หรือว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจในอนาคตค่อนข้างดี ตอนนี้เราเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงกลับมาชะลอตัวลงค่อนข้างแรงของตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing นะครับผมซึ่งคงต้องติดตามต่อว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจตัวอื่นนี้ม้วนลงไปด้วยหรือเปล่านะครับผมเงินเฟ้อเนี่ยมีทิศทางที่เริ่มชะลอลงนะฮะแต่ Core พี ซี อี เนี่ยยังอยู่สูงกว่าเป้าอยู่นิดนึงตอนนี้ สองจุดแปด นะฮะเฟดที่เขาคาดตอนเดือนมีนาคาดไว้อยู่ที่ สองจุดหก ฉะนั้นใกล้ๆแล้วแต่อัตราว่างงานเนี่ยถึงเป้าของเฟดแล้วนะเฟดให้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วฉะนั้นจริงๆรูมเนี่ยสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้นะครับผมแต่ว่าเราก็มองภาพว่าจากโมเมนตัมเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยเฟดอาจจะยังไม่ลงดอกเบี้ยนะครับผมจนไปกระทั่งถึงเดือนประมาณเดือนพฤศจิกานะครับผมส่วนการประชุมเฟดเมื่อในในอีกวันสองวันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เรารู้ข่าวตอนเช้าวันพฤหัสเนี่ยก็คงจะเห็นภาพว่าเฟดอาจจะมีการคงประมาณการ
ค่ะ
จี ดี พี นะหรือจะขึ้นเล็กน้อยนะครับผมส่วนเรื่องของเงินเฟ้ออาจจะปรับขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผมและดอทพลอตอาจจะเหลือประมาณสองครั้งนะครับผมอันนี้คือมุมมองของเฟดแต่มุมมองของ
อืม ค่ะ
อี ซี บี นะครับผมหรือว่าธนาคารกลางชั้นนำอื่นๆอันนี้เราเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าจะเป็นสัญญาณของการที่เริ่มลดต่อเนื่องนะครับผมเศรษฐกิจเขาฟื้นตัวขึ้นแหละแต่ว่าชะลอกว่าในฝั่งของอเมริกานะครับผมนะเงินเฟ้อต่ำกว่าค่อนข้างเยอะ สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่า สองจุดหก นะครับฉะนั้นก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้เรามอง อี ซี บี สามารถลดดอกเบี้ยได้สามครั้งท่ามกลางเฟดลดได้ครั้งถึงสองครั้งนะครับผมมันก็จะมีอาจจะมีประเด็นในเรื่องของค่าเงินนะครับผมอันนี้คือเรื่องของธนาคารกลางนะฮะ ถ้าขออนุญาตข้ามต่อไปของจีนเลยนะครับผมนะฮะในประเด็นของจีนเนี่ยนะเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยเรามองว่าขยายตัวนะแต่ว่าก็ชะลอกว่าคาดนะมาคุยกับคุณเฟิร์นพิวิทย์คราวที่แล้วเนี่ยก็ก็วิวก็ยังประมาณเดิมนะครับผมเราก็เห็นการฟื้นแหละนะฮะแต่ว่าภาคที่อาจจะต้องจับตาที่สุดก็คือภาคเรื่องของการเงินนะครับผมตัวทั้ง
ค่ะ อืม
เอ็ม ทู ทั้ง Loan Growth นี่ค่อนข้างชะลออะไรต่างๆนะฮะฉะนั้นเราก็คงต้องหันมาดูในเรื่องของมาตรการด้านภาคการการคลังของตัวรัฐบาล จีนนะครับผมซึ่งจะมี
ค่ะ
สี่ห้า มาตรการนะครับผมมาตรการหลักอันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของมาตรการด้านการขายพันธบัตรระยะยาวเพื่อเอาเงินมาใช้ในเรื่องของการใช้จ่ายนะประมาณหนึ่งล้านล้านเนี่ยซึ่งจะขายต่อเนื่องแสดงว่าเงินจะเข้ามาต่อเนื่องจะมีการลงทุนมากขึ้นนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมหมายถึงลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าด้านอื่นๆอันที่สองอันที่สามเนี่ยนะฮะก็รวมถึงอันที่สี่เนี่ยจะรวมกันก็คือภาคอสังหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกเลิกอัตราดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยขั้นต่ำนะสินเชื่อที่อยู่อาศัยขั้นต่ำเรื่องของการลดเงินดาวน์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการตั้งกองทุนมูลค่า สามแสนล้านหยวนเพื่อซื้อบ้านที่ขายไม่ออกมาเป็นบ้านในเรื่องของเป็นบ้านเอื้ออาทร
ผ่อน
ค่ะ
ใช่ครับผมครับซึ่งเราไปคำนวณแล้วอย่างในกราฟนะครับผมก็เวลามีน้อยก็เลยขอขอเป็นขวาล่างนะครับผมในขวาล่างเนี่ยจะจะเห็นว่าเราคำนวณว่าบ้านที่สร้างเสร็จแล้วแต่ว่ายังขายไม่ออกมูลค่าทั้งจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเหยียบเหยียบสี่ล้านล้านนะครับในขณะที่กองทุนเนี่ยสามแสนล้านแต่ว่าสามารถ
อือฮึ
blow up ได้ประมาณ ห้าแสน ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเอาเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลท้องถิ่นเสริมเงินเข้ามาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหมือนคนละครึ่งบ้านเราอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็เอาเงินนี้ไปซื้อบ้านบ้านเอื้ออาทรเนี่ยฉะนั้น เงินประมาณ สิบ สิบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามองว่าน่าจะช่วยในเรื่องของภาคอสังหาได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่า point สำคัญที่สุดของจีนก็คือว่าเศรษฐกิจโลกจะต้องฟื้นตัวขึ้นทำให้การส่งออกดีขึ้นทำให้รายได้ของคนมีมากขึ้นแล้วคนก็จะเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมามา support ในเรื่องของภาคอสังหาอีกทีหนึ่งผ่านการซื้อบ้านหรืออะไรอีกทีหนึ่งฉะนั้นมันต้องฟื้นแบบออร์แกนิกแต่ว่ามาตรการที่ช่วยเนี่ยมันเป็นตัว support เฉยๆนะครับผมอันนี้คือมุมมองของจีนนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนในเรื่องของ geopolitics นะครับผมจริงๆเราก็มองภาพว่าก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็คงต้องจับตาอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นนะฮะเรื่องของตัวการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเรื่องของสงครามการค้าสงครามอะไรต่างๆเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับผมนะตอนตอนนี้สงครามที่ไบเดนเขามีการตั้งกำแพงภาษี อี วี อะไรต่างๆเนี่ยเรามองว่าอาจจะค่อนข้างน้อยนะฮะต้องต้องคอยดูยิ่งถ้าทรัมป์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้มากขึ้นเนี่ยตัวเรื่องของการขึ้นภาษีกับจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือว่าขึ้นภาษีกับทั่วโลก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับผมนะแล้วก็ส่วนภาพสุดท้ายก็คือภาพของเศรษฐกิจไทยซึ่งเรามองว่ามีการฟื้นตัวในเชิงโมเมนตัมนะฮะเราขอแตะของไทยนิดเดียวตรงที่ในเรื่องของภาพของ
ค่ะ
จี ดี พี เราเรามีโมเดลใหม่นะครับผมซึ่งมาประกบกับเรื่องของ macro model อันนี้เราเรียกว่าเป็น Thailand จี ดี พี Now Model นะครับผมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถมองภาพเศรษฐกิจในระยะสั้นได้เราเห็นตัวดัชนีเศรษฐกิจต่างๆที่ทั้งแบงก์ชาติทั้งกระทรวงการคลังสสคเนี่ยเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยเอามาใส่โมเดลเนี่ยเราก็สามารถดูได้ซึ่งตอนนี้ข้อมูลเดือนเมษามันบ่งชี้ว่า จี ดี พี ไตรมาสสองถ้า พฤษภามิถุนาเป็นอย่างนี้นะฮะจะโตประมาณ สองจุดสาม ซึ่งสองจุดสาม
อืม
ก็ใกล้เคียงกับ สองจุดห้า ที่เราคาดนะฮะแล้วจะเป็นโมเมนตัมขึ้นอย่างกราฟรูปขวาล่างเนี่ยมันจะเป็นโมเมนตัมขึ้น คิว หนึ่ง หนึ่งจุดห้า คิว สอง สองจุดห้า คิว สาม สามจุดหนึ่ง แล้วก็ คิว สี่ สองจุดเก้า คือคือคือเป็นโมเมนตัมค่อยๆขึ้นนะฮะก็หวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวขึ้นนะฮะแต่ว่าก็คงต้องจับตาว่าคำถามแรกที่พี่วิทย์ถามเนี่ยเรื่องการเมืองเนี่ยอาจจะไม่แรงนะครับจนกระทั่งทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยกลับมาแย่อีกครั้งหรือเปล่าครับผม
ค่ะ
ครับออสตินครับกลับมาความเป็นจริงของเมื่อวานนี้กันบ้างเพราะเมื่อวานนี้หุ้นไทยก็ปรับตัวลงไปอีกจนกระทั่งกลายเป็น
ครับผม
low ที่สุดในรอบสามปีกับเจ็ดเดือนถ้าเกิดว่าดูจุดที่ต่ำที่สุดเลย
ครับ
low ที่สุดในรอบสี่ปีด้วยกันตอนนี้กลายเป็น bear market ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วมองยังไงครับ
ครับ ก็คงเป็นในเรื่องของการเมืองนะครับผมอย่างที่พี่วิทย์ถามในตอนแรกสุดนะครับผมนะเพราะว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันมันไม่ได้สำคัญแล้วก็ถ้ามองในตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆมันเริ่มฟื้นตัวแล้วอย่างที่ได้มองได้ได้ได้เรียนไปใช่ไหมแต่แต่ต้องเรียนก่อนว่าถ้าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย
อืมอืมอืม
ตัวเลขใหญ่ที่เราดูเป็น macro เนี่ยมันเริ่มฟื้นแล้วแต่ว่าถ้า drill down ลงไปในสู่ภาคเศรษฐกิจจริงภาคเรื่องของอสังหาภาคในเรื่องของการใช้จ่ายบางจุดบางตัวมันอาจจะยังไม่ฟื้นใช่ไหมเพราะว่ามันมันมันมี lag time อะไรต่างๆแต่ภาพใหญ่มันฟื้นแล้ว ถ้าดูในการลงทุนเนี่ยการลงทุนทั่วโลกก็ไปได้ต่อเพราะว่าอเมริกาเขาก็ไปแล้วก็เป็นการเรียกว่าทำให้ sentiment ทั่วโลกดีขึ้นใช่ไหมการที่จะเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเริ่มมีฉะนั้นตลาดทั่วโลกโดยเฉพาะตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นตลาดจีนตลาดฮ่องกงก็ฟื้นตัวขึ้นเหมือนกันจากมาตรการอะไรต่างๆมันก็มี laggard อยู่บ้านเราอยู่ที่เดียวแล้วประเด็นหลักที่สำคัญที่สุดมันก็คือเรื่องของการเมืองแต่พูดง่ายๆก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเราโดนการเมืองมา
อืม
โดยตลอดนะครับการเมืองแล้วก็เรื่องของนโยบายต่างๆที่ค่อนข้างตึงตัวมาโดยตลอดฉะนั้นจริงๆโมเมนตัมเนี่ยมันควรที่จะเริ่มฟื้นตัวถ้าปล่อยเฉยๆถ้าการเมืองไม่มีอะไรปล่อยให้รัฐบาลเขาบริหาร เรื่องของที่แบงก์ชาติหรือว่าที่ต่างๆก็ทำนโยบายตามที่สมควรเนี่ยภาพเศรษฐกิจไทยมันควรจะฟื้นไปกว่านี้แล้วรวมถึงตลาดทุนก็ควรจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมแต่ว่าพอภาพอย่างเงี้ยก็เลยเป็นตัวที่กดไว้อยู่ครับผมครับ
อืม ค่ะ อืม สั้นๆทิ้งท้ายนิดนึงเพราะว่ารัฐมนตรีคลังนะคะเพิ่งจะบอกว่าอยากจะตั้งเป้าเศรษฐกิจไทยโต สามเปอร์เซ็นต์
อ่า
เป็นไปได้แค่ไหนท่ามกลางความท้าทายแบบนี้และยังติดลมการเมืองที่ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ ก็ โมเดลเรา สองจุดห้า นะครับสามก็อาจจะยังยากขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับไม่เป็นเป็นไปไม่ได้นะครับผมซึ่งหลักๆก็คงต้องหันไปดูในเรื่องของการเบิกจ่ายภาครัฐถ้าเผื่อ
อืม อ่า
ในในความรับผิดชอบของท่านนะครับผมซึ่งซึ่งก็ก็ดูว่าท่านก็ค่อนข้างทำงานหนักนะฮะเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยท่านก็แบบ
ค่ะ
ไปศึกษางบดุลงบอะไรต่างๆของรัฐวิสาหกิจรวมถึงที่ต่างๆเนี่ยเข้าไปดูในเชิงลึกเลยก็
อืม
หวังว่าท่านจะเข้าไปเร่งในเรื่องของตัว G นะการลงทุนโดยเฉพาะ government investment เนี่ยอัดอัดอัดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ทำให้เรื่องของการเบิกจ่ายของภาครัฐสามารถไปได้ตามที่เป้าแล้วก็ทำให้
ค่ะ
จี ดี พี สามารถโตได้ถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ได้เลยค่ะ
อ่าชัดเจนมากขอบคุณมากครับออสตินครับขอบคุณนะครับสวัสดี
ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดี
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะหัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจนะคะ InnovestX ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าเศรษฐกิจหลายประเทศฟื้นแล้วนะคะแล้วก็การลดดอกเบี้ยนโยบายของเฟดน่าจะเห็นเดือนพฤศจิกายนอเมริกาเริ่มเห็นสัญญาณเศรษฐกิจชะลอและขณะที่จีนก็ฟื้นได้แต่แบบเปราะบางนะคะหลังจะมีมาตรการกระตุ้นการคลังขนาดใหญ่ในขณะที่การเมืองระหว่างประเทศก็ยังเป็นปัจจัยกดดันบ้านเราคงต้องรอตามนะคะว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าเป็นคุณกับนายกเศรษฐาได้ไปต่อ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้เห็นแต่ถ้าไม่ต่ำสุดอาจจะเห็น จี ดี พี ไทยโต สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากผลักให้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ government spending หรือการลงทุนภาครัฐสำคัญที่สุดค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ